มาสปืนสปาร์ตกันหน่อยแล้ว มาเร็วมายามัวช้าอึดอัด ให้มันสปืดสปาร์ตกันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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 เบิกบานค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรมากระโดดเด้งใส่แม่งเลยลูก
สบายจ้ากันหน่อยเร็ว
หงุดหงิดหัวเสียไม่ได้แดกกูหรอก
อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา
มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปืนสปาจิจานกันสิจ๊ะ มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืนสปา เฮ้เฮ้เฮ้ บอกเลยว่าสวยมาก นะตั้งแต่เช้าแล้วยังสวยอยู่ อย่าชมอย่าชมเดี๋ยวเข้าตัว สวัสดีทุกคนค่ะสบายดีสปป.ลาวสวัสดีนะคะคุณมาลิสสป.ลาวสวัสดีครูแอดสวัสดีคุณพัชราพรสวัสดีโค้ชไอซ์สวัสดีคุณเกตสวัสดีโค้ชปูสวัสดีครูออนสวัสดีคุณนุริยาสวัสดีคุณนิพาพร
สบายจ้ากันหน่อยเร็ว
ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราถ้าแม่เต้นแล้วกระโปรงมันกลับด้านบอกด้วย ซิปตรงซิปแตกบอกด้วยลูก
พิชิตความฝัน สปาจิจากันสิจ๊ะ มาสิคันลุกขึ้นมาเร็วพลัน
ลุกขึ้นมา
เป็นของเราทุกวัน
อย่าให้เจ้ากรรมนายเวรแดกอารมณ์ค่ะ
เธอยังสู้ไหม
ปล่อยใจให้สปืนสปา ดครูแปลกสอนแหกค่าย เถื่อนมากทำไมคะไม่งั้นเอาพลังลบไม่ลงเถื่อนด้านดีๆรับได้ก็ฟังอีกสีรับไม่ได้ออกไป
สบายจ้ากันหน่อยเร็ว
ขึ้นยานแม่ค่ะ
เฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทัน
อย่ามัวนั่งซึม
เปลี่ยนชีวิต
เดี๋ยวง่อยแดกตามความคิดลูก
สปาร์ที่จานกันสิจ้า
สะบัดเจ้ากรรมนายเวรออกลูกเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบความเบิกบาน
วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สะปืดสปา
เบิกบานมาค่ะ แบบนี้เลยมันต้องแบบนี้ลูกสปุสปาร์ต
ปรับเปลี่ยนชีวิต
โอ๊ยเพลงนี้ดีเพราะใครร้องแม่เองเป็นทุกอย่างเก่งตลอดเก่งทุกเรื่อง
เจอแบบฉันบ้าง
ไม่ได้แล้วน้องหนูร้องแล้วขึ้นพลังงานมันเศร้าโศกเหลือเกินของพี่ไม่ได้ ใครไม่ส่งการบ้านคุณสิตาสติแตกเร็วไปดูคลิปนะคะใหม่เลย24ชั่วโมงที่เปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตทำอย่างไรไปดูคลิปนะลูกนะ ครูปั้นอดีตสาวโรงงานขึ้นมาสร้างธุรกิจเป็นร้อยล้านบอสครูปาปวีนาเกศรมาลานะคะไปถามบอสครูวิภพรสุกันนะคะจากอดีตนะคะ
อย่างนี้สิใช่เลยจ้า
กินน้ำพริกเน่าแล้วทำมาทุกอย่างแล้ว นำเข้าสินค้าจากจีนทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันทำมาหมดแล้ว
เป็นแม่แสงจุด
หมดตัวกินน้ำพริกเน่าแล้วปัจจุบันสร้างยอดธุรกิจเป็นร้อย
ไปถึงไหน
อย่าพูดว่าเท่าไหร่ไปดูแต่ละคนเขาทำได้ไง
รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนัก
ครูคนแรกของโลกที่ให้ขนาดนี้
ต้องเรียนรู้
รับไม่ได้ออกไปพี่ไม่ใช่สายตอนยอน
ในโชคชะตา
ยานแม่มาแล้วจ้า
จะพาไปดาวอังคาร
ไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาไปแว้นกันบนสวรรค์ดีกว่าเรา
น้ำได้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่าเดิน
หมดเวลาแล้วข้างล่างมันร้อน
ถีบตกยานและเที่ยวแม่ถีบตกยาน
พิมพ์มานิดนึงสำหรับใครที่ได้ผลลัพธ์จากการเรียนฟรีกับแม่ อย่า โม้นะคะเอาเรื่องจริง
จะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
ทักบ้างไม่ทักบ้างก็อย่าโกรธไม่ได้ว่างขนาดนั้น วันนี้เดินช้อปปิ้งตั้งแต่เช้ายันกลับมาถึงปุ๊บไลฟ์สดเลยขายังไม่ได้หย่อนเลยนึกถึงพวกคุณก่อนเลย เบิกบานลูก อย่าให้เวรกรรมในอดีตมันมาลากเราลงหลุมลูก บินเก่งเหมือนดังนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้นี่มันใช่เลยทำหน้าเบิกบานก่อน
ครึ่งกลางกลาง
ถึงแม้เหตุการณ์สถานการณ์มันจะไม่ได้มึงวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเบิกบานในห้องน้ำลูกเพราะว่าอารมณ์มันเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ไหน
รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยแชร์ไปอธิษฐานจิตด้วย
รู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่
โค้ชวิวเพิ่งมารู้จักคุณติตาเสกยอด2 วัน1 ล้าน
ยานแบบ
โค้ชน้ำแดง3 วัน1 ล้านเอากันเข้าไป
ไปแว้นกันบนสวรรค์มา ไปด้วยกันเร็วมา
พวกไม่เชื่อบอกเลยแล้วแต่มึง
ตามได้เก่งเหมือน
ช้าต่อไปหอยทากหอยทากร้องไห้
ถ้าดังนกบิน
คนสำเร็จจริงมานั่งสอนงงงงงง
ยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้า
ให้เต้นอะไรอยู่นะ
อยู่ขวางหูขวางตา
พอสอนเลยอะไรก็เต้นจังเลยเป็นไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ตกใจบินให้ลอยไปไกลแสนไกล
แต่ไม่ว่าน้องจะเป็นอะไรพี่ไม่เป็นอะไรค่ะ
ยานและเกี่ยวแรงที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกินอยู่ขวางหูขวางตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟิน
ใครที่พลาดเข้าช่วงนี้แม่พูดเลยว่าพลาดจริงๆ
ไกล
เจ้ากรรมนายเวรเกาะมึงแล้วไง
อยู่ที่ดาวพลูโต
ช่วงนี้แพงสุดในคลิปทั้งหมด คือการเคลียร์อารมณ์ของน้องค่ะ กองอ้วกไว้ตรงนั้นแล้วมาตั้งใจฟังแม่ค่ะ พลิกชีวิตคนที่เป็นมะเร็งก็หายหลังจากได้ปรับจิตปรับใจกับครูสิตา ไม่เชื่อแล้วแต่สอนฟรีจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมารวยมารอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำได้อย่างไรเข้ามาสิจ๊ะอีจวงนะสอนด้วยกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกอาจจะไม่ใช่ครูนะในสายที่คุณอาจจะชอบนะคะจะเรียกครูเรียกเจ๊เรียกอะไรเอาที่มึงเบิกบานเนาะจะสอนแบบนี้สะดวกแบบนี้นะคะไม่สะดวกวิชาการค่ะโอ้ยฟังเรายากหลายภาษางงงฟังแล้วไม่เข้าใจไม่ได้อยู่ในซีเลบัมของคนประสบความสำเร็จนะคะแบบสโลว์ไงเข้าใจป่ะเป็นคนสายที่แบบ เป็นครูที่สอนบ้านๆแต่ว่าผลลัพธ์อภินิหารนะคะถ้าชอบนะคะความง่ายความสบายนะคะแบบที่พูดแล้วเข้าใจถึงจิตใต้สำนึกนะคะและกระชากวิญญาณความสำเร็จขึ้นมาเข้ามาค่ะลูกค้าครูสิตาค่ะปลดหนี้นะคะ3 เดือน10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสดสำหรับคนใหม่ที่เพิ่งมาเหลือเงินติดตัว20 บาทจริงๆถ้าดิฉันไม่เหลือเงินติดตัว20 บาทนี่สาบานเห็นหรือเปล่า สาธุ ข้าพเจ้าชื่อพัสสิตาศักดิ์สิริธนากุล ถ้าไม่เหลือเงินติดตัว20 บาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันธุรกิจที่ทำอยู่คดโกงชาวบ้านเขาชิบหายหายนะนะทางความคิดนะคะขี้โกดขี้โกงคนอื่นเขาขอให้ชิบหายหายนะตายหาคืนนี้ไปเลยแต่ถ้ารอดชีวิตจากการเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้กูรวยลำดับที่1ของโลกไปเลย โอเคเนาะกล้าสาบานแข่งกับพี่ไหมน้องว่าน้องอะตั้งใจเปลี่ยนชีวิตจริงๆโอเคปะคะสอนฟรีจะบ้าเปล่าพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาเพื่อนสนิทมีใครสาบานให้ตัวเองตายเพื่อมึงไหมเล่าคิดได้หรือเปล่า มองข้ามเปลือกเป็นไหมมองเห็นพระสังข้างในไหมเนี่ยมองเห็นพระสังข้างในหรือเปล่า ข้ามเปลือกเงาะออกพี่ไปแล้วน้องจะเจอสิ่งใสๆที่เรียกว่าความรัก ไล่ก่อนคนที่ไม่ใช่เอาให้ออกไป เบิกบานบันเทิงช่องนี้ รวดเร็วด่วนจีช่องนี้เช่นกัน สับสนงงขึ้นไปที่อื่น อีเผินขึ้นตูด เสียเวลา เปลี่ยนแม่งทุกอย่าง งานก็เปลี่ยน สวยแต่ไม่เหลือแดก ความรู้สูงแต่ติดหนี้ กรรมเก่าเยอะเนาะพี่น้อง กรรมเก่าเยอะเนาะพี่น้อง อยากมัดกรรมเข้ามา ไม่ต้องเรียกแม่หมอมาต่อชะตาเดียวกูนำพาชีวิตมึงดีเองใครเป็นคนใหม่ไปดูคลิปมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งสอนฟรีดูป่ะนะคะฟรีถ้ามึงอยากเปลี่ยนชีวิตมึงดูและมึงทำถ้ามึงไม่ดูมึงไม่ทำมึงก็อยู่ที่เดิมนะมึงก็ไป F ของต่อมึงก็ไปเป็นหนี้ต่อมึงก็ไปร้องไห้ต่อมึงก็ไปชิบหายได้ผลลัพธ์ต่อแล้วแต่มึง สอนฟรีรอดจริง ไม่ต้องใช้ stand-in เพราะกูคือของจริงมึงไปดูได้เลยนะคะ Facebook นะคะ พระสิตาศักดิ์สิริธนากุลทำแม่งมาหมดแล้วธุรกิจเครือข่ายขายประกันไปย้อนเลยยันเพจนี้ด้วยนะคะเปลี่ยนชื่อเพจมากี่ครั้งวะเนี่ย2 3 4 ครั้ง โค้ชสิตานะในตอนเวอร์ชันแรกไปเรียนแล้วอย่าตกใจ สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้วอันนี้คือเพิ่งรู้จักกฎจักรวาลมึงอีกจวงมันไม่ใช่เวอร์ชันอภินิหารมันเป็นเวอร์ชันที่แบบกูไม่รู้ว่ากูเป็นเด็กตัวกูได้เข้าใจไหมกูนึกว่ากูต้องแบบ กูเห็นครูกฎจักรวาลคือเขาต้องแบบ เมื่อเรามีความสุข สิ่งดีๆเขาจะตามเข้ามาหาเราถาโถมใจ เราต้องมี vision ที่จะนำพาการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้อง affirmation ให้มันรู้สึก เข้าไปในภวังค์แห่งดวงจิตจิตนั้น และ เราต้อง visualization ให้ภาพนั้นมัน run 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 เป็น movie ในหัวของเราอะไรเงี้ยเข้าใจเชี่ย ไม่เข้าใจไง ว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติบนโลกใบนี้เหมือนกฎแรงโน้มถ่วงมึงกระโดดลงตึกมึงต้องตกตึกมึงไม่มีการกระโดดลงตึกแล้วมึงลอยขึ้นยังไงมึงต้องตก โอเค you know โอเคนะคะกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติแต่ไม่มีใครมาตีแผ่มึงเป็นกูคนแรกของโลกที่ชี้ชัดเลยว่ากูเปลี่ยนชีวิตจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหนูเก่งเองแม่หนูทำเองทุกคนเก่งพรสวรรค์พี่ได้พรสวรรค์มาจริงๆนะไม่ใช่หรอกมันคือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไปอ่านดูแต่บางคนเขาก็เปลี่ยนชีวิตโดยที่เขาไม่รู้หรอกเขาก็เชื่อว่าเขาจะพลิกชีวิตได้แบบนั้น โอเคปะดิฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตในเวอร์ชั่นหนึ่งเพราะว่าไม่รู้ว่าจักรวาลให้เป็นตัวของตัวเองได้เพิ่งเริ่มเรียนเนาะเข้าใจหน่อยสำหรับใครมาใหม่ก็ไปดูนะเวอร์ชั่นอนุบาลนะลูกนะมีเงินล้านตั้งแต่เดือนแรกอยากมีเงินล้านมึงไปเรียนเวอร์ชันหนึ่งก่อนมึงอย่าเพิ่งมาเรียนเวอร์ชันอภินิหารมากเดี๋ยวมึงจะช็อกซีนีมาน้ำลายฟูมปากตายห่านะคะเดี๋ยวตายก่อนได้ผลลัพธ์ใจเย็นๆใจเย็นๆ ดูควบคู่กันสำหรับใครที่ดูได้เนาะชอบสายบ้านๆแต่ผลลัพธ์อภินิหารดูแม่งไปเลยคู่กันค่ะเปลี่ยนชีวิตดิฉันสอนด้วยกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะคะใครฟังแล้วอุ้ยเหนื่อยจังเลยพูดเร็วไปที่อื่นป้าไปที่อื่นนะคะไวทองลำลึกแล้วไปที่อื่นนะคะป้าขาฟังไม่ทันป้าไม่ต้องฟังนะคะป้าไปดูอะไรที่ป้าบันเทิงลงใจนะดูลิเกตอนย้อนต่อไปนะคะไม่ต้องดูหนูรักลิเกนะคะความฝันของดิฉันที่จะเป็นลิเกดิฉันไม่ได้ว่าคุณโอเคนะคะคือเคลียร์กับป้าคนนิดนึงบางคนแบบพูดเร็วไปไหนอะฟังแล้วเหนื่อยไปไกลๆไปที่ชอบที่ชอบนะป้าเนาะไม่ได้ขวางเนาะป้าแค่รูดไปปุ๊บป้าไม่เจอหนูแล้วนะก่อนป้าไปแล้วกดบล็อกหนูนิดนึงเพราะหนูก็ไม่ได้แบบว่า อยากไปเสนอหน้าที่หน้าเฟซป้านะคะแต่ว่ามันเด้งไปเองโอเคขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กที่สนับสนุนค่ะ ดิฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตจากกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็นกฎธรรมชาติแห่งโลกใบนี้ซึ่งมีคนค้นพบกฎนี้มาเป็นพันๆปีแต่ เขาเรียกว่า The Secret ใครมาใหม่ไป search ภาพยนตร์ The Secret เคยออกช่อง3ขอโทษค่ะภาพยนตร์ The Secret ค่ะถูกตีแผ่มากกว่า130ภาษาทั่วโลกค่ะ มีหนังสือมากกว่า130ภาษาทั่วโลกไปอ่านเนาะอยากเปลี่ยนชีวิตดูอะไรระดับโลกเนาะไม่ใช่ระดับพื้นบ้านเนาะ <laughs> อยากเปลี่ยนชีวิตไปดูอะไรที่มันจะเปลี่ยนชีวิตระดับโลกเนาะป้าเนาะ หยุดอยู่กับโรคซึมเศร้าของป้าสักพักหนึ่ง ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะป้าค่ะ ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองค่ะอีเอลซ่าและอีซูซี่ เข้าใจนะคะลีมกโช เบิกบานค่ะ นกหูเสียงกระดิ่งครูจังเลยออกเลยลูก ช่วงนี้เป็นช่วงปราบมาร สนับสนุนโดยกระดิ่งทองคำนะคะกระดิ่งสวรรค์ฟ้ามหารวย สอนมันก็จะสอนอภินิหารนิดนึงสอนกฎวิทยาศาสตร์นี้สำหรับใครมาใหม่ไป search นะคะนิวรอนเคยออกช่อง3ไปกฎวิทยาศาสตร์เบิงแน่เบิงแน่ ไม่ใช่ดูแต่ข่าวการเมือง ไม่ใช่ดูแต่หนังน้ำเน่า ไม่ได้ดูแต่ข่าวเช้าๆของชาวบ้านเขาที่ไม่ใช่เรื่องของมึง เบิงแน่เบิงแน่ เบิงแน่ เรื่องดีๆเบิงแน่ ดูอะไรที่บันเทิงลงใจดูอะไรที่บันเทิงและมีความรู้มีสาระมีผลลัพธ์ช่องนี้ช่องเดียว จำไว้จำไว้ สาบานเพื่อใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันละกูสาบานให้มึงเปลี่ยนชีวิตไปกับกู ฟังออกไหมล่ะอีโจ ว่ามึงจะฟังใครมึงจะเชื่อใคร3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสด6 เดือนซื้อบ้านหลังที่2 7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของมึง อดีตโคตรจนเลยที่บ้านจนจนไม่มีกางเกงในจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินกูเช่าบ้านมามากกว่า20 แห่งกูย้ายบ้านจนกูเหนื่อยใจกูท้อแท้ ในอดีตอยากรวยมากจบม.6 ค่ะโคตรขยันเลยจดจ่อโฟกัสกระโดดสู่โอกาสทุกอย่างที่จะทำให้กูรวย passive income ตามหามาทั้งชาติ อยากรวยแต่ไม่เปลี่ยนสันดานและอารมณ์ จนเหมือนเดิม จนคือเดิม จนคือเก่า ทำอะไรรวยชั่วคราวจนชั่วโคตร นั่นคือในอดีตค่ะ เป็นไงลูกเข้าซีเลบัมไหมคะ <laughs> วันนี้ค่ะเจอกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ นิวรอนในหัวของเราทุกคนมีประจุไฟฟ้าในตัวไม่เชื่อมึงไปหาหมอถามหมอว่าหมอตรวจคลื่นหัวใจเนี่ยคลื่นไฟฟ้าในตัวหนูมีไหม ไปถามดูนะ ไปโรงพยาบาลบ้าง เช็คสมองดูบ้างว่าเซลล์ด้านดีด้านชั่วอะไรเยอะกว่ากัน ไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ดูที่ผลลัพธ์เลยถ้าผลลัพธ์นะคะไม่ดีนะนั่นหมายความว่าเซลล์ลบๆในหัวค่อนข้างเยอะ ประจุไฟฟ้าในหัวเราค่ะเขาเรียกว่าตัว neuron และแอกซอนแอกซอนจะเป็นตัวจับประจุนะคะบวกจับบวกลบจับลบบวกจับบวกลบจับลบเมื่อไหร่ก็ตามที่ในหัวเรามีแต่เรื่องราวลบๆนะคะเราจะดึงผลลัพธ์บัดซบเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี ในหัวเรามีแต่เรื่องราวบวกบวกโคตรบวกร่าเริงเบิกบานบันเทิงเริงใจเราก็จะดึงแต่เรื่องราวบวกโคตรบวกโคตรบวกโคตรบวกเข้ามาไม่ใช่แค่พูดเรื่องบวกแต่ความรู้สึกมึงต้องบวกด้วยไม่ใช่แค่พูดเรื่องบวกแต่ความรู้สึกมึงต้องบวกด้วยตาหูจมูกปากลิ้นกายใจบวกขาดเลยพี่น้อง บวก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 ค่ะทั้งทางอารมณ์ความคิดสายตาตาหูจมูกปากลิ้นกายใจบวกให้ได้ถ้าบวกแล้วตายบวกให้ตายไปเลยลูก เวลามึงคิดเรื่องลบบัตรซบมา30 ปีไม่ยักก็ตาย เวลาให้ทำดีชุดใหญ่ไฟกระพริบบวกครึ่งครึ่งกลางกลางโอ้ย กูเหลือใจเนาะพี่น้อง พูดสั้นๆเลยแล้วแต่มึง วันนี้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตแค่บวกมันจะตายไหมมันไม่ตาย คุณสิตาค่ะเมื่อเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแรกคือไปกู้เงินเข้ามา 7,000 บาทค่ะร่าเริงเบิกบานสุดชีวิตกระโดดทำเลยในโอกาสนี้อยากมีชีวิตอยู่ต่อเกือบจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วอยากมีชีวิตอยู่ต่อถ้าให้อยู่ต่อกูทำเบิกบานร่าเริงสุดขีดค่ะไปซื้อเครื่องสำอางมาประมูลกำไรวันแรก10,000สะใจตัวเองเว้ย จากเหลือเงิน20 บาทบวกบวก บวกจนฟ้าคำราม บวกทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวัน ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยเรื่องบวกบวก ด้วยอารมณ์บวกบวก และพวกบวกครึ่งครึ่งกลางๆและครูหนูจะมีชีวิตแบบไหนบวกครึ่งครึ่งกลางๆจะมีชีวิต <laughs> แบบผีเข้าผีออกอะลูกเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ดีๆเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ชั่วชั่วดีๆปะปนกันไปเดี๋ยวก็มีผลลัพธ์บ้างไม่มีผลลัพธ์บ้างเหมือนที่มึงชอบไปดูดวงอะลูกดวงขึ้นดวงลง ดวงขึ้นดวงลงเพราะอารมณ์มึงก็ขึ้นก็ลงเหมือนกันจริงไม่จริง คุณสิตาค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเราเจอกฎระดับโลกไม่พอค่ะเราลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองเว้ยเฮ้ยถ้าบวกแม่งขาดงั้นกูทำนอกจากการบวกขาดแล้วข้อ2คือครูกระโดดใส่โอกาสค่ะกระโดดทำกระโดดทำในขณะที่คนธรรมดา เดี๋ยวกูซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวกูซ้อมก่อนนะมึงเดี๋ยวกูซ้อมก่อนนะเว้ยเดี๋ยวกูพร้อมกูค่อยทำ แต่สำหรับครูสิตาค่ะทำแม่งเลย ไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอซ้อมไม่ต้องรอหาอะไรทั้งนั้น โอเคปะ สร้างโอกาสให้มันเกิดทันทีไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องซ้อมไม่ต้องหาอะไรทำแม่งเลย คนธรรมดาคนล้มเหลว เดี๋ยวกูซ้อมก่อนเดี๋ยวกูฝึกก่อนกดจักรวาลกูอะไรดูอะไรมึงนะข้อหนึ่งอะไรนะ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 คือมึงไม่ได้ทำถ้ามึงทำมึงจะจำได้ลูกรอพร้อมก่อนนะเดี๋ยวรอซ้อมก่อนเดี๋ยวรอพร้อมก่อนเดี๋ยวรอซ้อมก่อนเดี๋ยวรอ perfect ค่อยปล่อย คนธรรมดา ไปอ่านดูค่ะคนประสบความสำเร็จเขาทำมันลงไปเลยค่ะ ทำไปด้วยใจเบิกบานทำไปด้วยใจที่เชื่อว่าแม่งจะสำเร็จสักวันหนึ่งเอดิสันค่ะทดลองหลอดไฟกว่าจะมีไฟให้มึงใช้เนี่ยล้มเหลวมาเป็นหมื่นครั้ง เขากระโดดทำเพราะเขาเชื่อว่ากูจะผลิตหลอดไฟได้ กูไม่เคยล้มเหลวแต่กูเจอหนทางที่ทำให้ไม่สำเร็จต่างหากทำแม่งทั้งที่ยังไม่สำเร็จกูก็ทำและกูไม่เลิกทำด้วยนี่คือข้อที่3ค่ะ นอกจากการโคตรบวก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 แล้ว นอกจากการที่เราสร้างโอกาสให้เกิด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 ขึ้นแล้ว อย่าหยุดทำ อย่าหยุดทำอย่าล้มเหลวทางความคิดอย่าแบบตีสนิทกับ ความแพ้พ่าย แพ้อะไรไม่เท่าแพ้ใจตัวเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณเชื่อว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของกูอะ วันหนึ่งมันต้องเป็นวันของกู วันหนึ่งมันต้องเป็นวันของกูอีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเดี๋ยวมันต้องเป็นวันของกู คุณจะมีพลังค่ะแต่คนที่เดี๋ยวเราพร้อมเราซ้อมก่อนนะเดี๋ยวแม่งก็หมดพลังพวกที่แบบครูหนูขอพลังหน่อยพวกเนี้ย คุณยังไม่ได้อยู่ในขั้นของคนที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จ ถ้าคนที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จเดี๋ยวมันต้องเป็นวันของกู อีกไม่นานก็ได้ อีกไม่นานก็มาแล้วจะต้องรอแค่ไหนยังไงก็ถึงต้องถึงสักวันมันต้องถึงสักวันแล้ววะ พอครูเจอกฎวิทยาศาสตร์นี้ครูเชื่อสุดหัวใจครูเดิมพันมาด้วยชีวิตครูลงมือทำสุดหัวใจและครูรู้ว่ายังไงแม่งก็มายังไงมันต้องเป็นวันของกูเนี่ยมันถึงเวลาของกูแล้ว ล้มเหลวทางความคิดคือคนธรรมดาค่ะเช่นผัดวันประกันพรุ่งครูสิตาบอกว่าไลฟ์สดสิแบ่งปันเรื่องราวดีๆพรุ่งนี้แล้วกัน น้อยใจว่ะหงุดหงิดหัวเสียหงุดหงิดได้แต่ต้องกลับมาเบิกบานให้ได้ ล้มเหลวทางความคิดเอ้ยหรือกูจะไปต่อดีหรือกูไม่ไปต่อดีวะล้มเหลวทางความคิดครึ่งครึ่งกลางๆสัมภเวสีทางผลลัพธ์เป็นมากี่ปีจะเลิกหรือยัง ชีวิตเปลี่ยนไม่ได้เลยหนูแพ้ใจตัวเองตลอดเวลาเลยลูกลุกขึ้นมานั่งสมาธิสิลูกครูสิตาบอกให้นั่งสมาธิวันละ3 รอบไม่เอาอะแม่ไม่มีเวลา เมาเรื่องชาวบ้านก็8 ชั่วโมงติด non-stop เลยนะมึง บวกขาดสิลูกบวกไปได้เลยครูที่บ้านพลังงานลบมึงอยู่เรื่องราวลบๆมา30 ปีมึงทนได้ เพราะครูสิตาให้บวกขาดหน่อยไปพาลูกพันผัวบ้าเปล่า บวกได้แม้ในสถานการณ์อะไรก็ตามก็ต้องบวก ขนาดนะคะครูสิตาเล่าให้ฟังเรื่องสินค้าครูพรุ่งนี้สินค้าครูจะมา D2G กล่องมันไม่พร้อมกล่องข้างนอกกล่องข้างนอกทุกอย่างข้างในเรียบร้อยแต่กล่องที่มันจะต้องเขียน D2G มันยังไม่มาแต่สิ่งที่ครูอยากได้คือเฮ้ยให้ลูกศิษย์เอาสินค้าเราไปปล่อยก่อน คนที่เขาสั่งเนี่ยให้เขาได้สินค้าก่อนปีใหม่ทำแม่งเลยให้แม่งไปเลย กูไม่รู้หรอกไงอะ มึงคงไม่ได้เอากล่องไปกินหรอกมั้งยังไงมันก็ต้องไปแพ็คใส่ลังให้ลูกค้าอยู่ดีเห็นไหมทำทันทีสร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้น ไม่ต้องรอโอกาสแต่สร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้นเพราะเรามองเห็นว่าปลายทางแล้วเราต้องการให้คนของเรามีรายได้เร็วที่สุด เห็นไหม ให้นั่งสมาธิก็ทำไม่ได้ทำทันทีก็ทำไม่ได้บวกขาดก็ทำไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งอยู่นั่นชีวิตจะเปลี่ยนยังไงลูก ไม่เคยมีเหตุผล แห่ง คนประสบความสำเร็จอยู่ในหัวเราเลยเหรอคะ ฟังครูเอาความบันเทิงแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนฟังทำไมวะ ทุกสถานการณ์คุณต้องบวกค่ะทุกสถานการณ์คุณสามารถทำให้มันบวกได้ ผ่านสมองสุดอัจฉริยะของเราค่ะ การเงินเหรอโคตรง่ายเลย การงานเหรอสุดยอด ไม่มัวมาพารานอยหอยสังค่ะ อุ้ยทำไมเดือนนี้กูยังไม่ได้วะที่บาหลีทำไมกูยังไม่ผ่านวะไม่ใช่เฮ้ยกูรู้เลยเดี๋ยวกูผ่านที่บาหลีวันนี้แหละและกูต้องทำให้มันคู่ควรไม่ใช่กูรู้เลยกูผ่านที่บาหลีวันนี้แหละเฮ้ อุ้ยดูสิผู้ชายคนนั้นเป็นไง อุ้ยทำไมผัวกูพูดอย่างนี้กับกูวะ อุ้ย ทำไมคนนั้นก็ปิดทริปได้กูยังไม่ปิดวะเหตุผลด้านลบ ไม่เอาค่ะ หาเหตุผลด้านดีมาสนับสนุนตัวเองค่ะทำไมเราถึงปิดทริปได้เฮ้ยเราช่วยเหลือผู้คนมากมายเฮ้ยเรานั่งสมาธิตรงเวลาเฮ้ยเราแม่งอารมณ์ดีตลอดเวลาเฮ้ยเราแม่งพัฒนาตัวเองไม่หยุดไม่หย่อนเว้ยเฮ้ย เพราะฉันคู่ควรไงเฮ้ย เพราะฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไงเฮ้ยเพราะฉันแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนไง หาเหตุผลด้านดีมาสนับสนุนตัวเองไม่ใช่หาเหตุผลแห่งความล้มเหลวมาพูด ทำเท่าคิมิโกะมด แล้วหวังว่าชีวิตจะเจริญเติบโตงอกงามบ้าหรือเปล่า คนสำเร็จเขาจดจ่อกับการลงมือทำนอกจากเขาคว้าโอกาสแล้วเขายังจดจ่อกับการลงมือทำค่ะจดจ่อแต่ไม่ได้ซีเรียสจดจ่อด้วยความรักค่ะ ข้อสุดท้าย เขาจดจ่อทุกอย่างด้วยความรัก ในสิ่งที่ทำ รัก ทำมันอยู่อย่างนั้นหนูรู้ไหมว่าวันนี้ครูซื้อของแต่งบ้านจนขาครูปวดจนแบบโค้ชมีนกับโค้ชจอยนะนั่งไม่รู้กี่รอบครูก็ยังไม่นั่งเดินแต่ คือเราทำมันด้วยความรักอะเฮ้ยเราซื้อของเข้าคฤหาสน์ของเราเฮ้ยมีความสุขจังเลยคือเดินไปไม่รู้กี่เวลาไปดูอีกทีเท้าพอง คือมันด้วยความรักอะเหมือนครูทำอะค่ะเราจะเห็นว่าครูสอนโปรแกรมการเงินมา4 วันแล้วฟรีด้วย เนื้อหาเนี้ยใครเอาไปเปิดคอร์สนะครูบอกเลย 35,000 ก็ไม่ได้ แต่ครูให้ฟรีเพราะอะไรเพราะครูอยากช่วยคน แต่คนน่ะเขาจะช่วยตัวเองหรือเปล่าแถมให้คุณต้องเป็นนักช่วยตัวเองค่ะอย่ารอวาสนาแม่ทีมหนูไม่เก่ง หนูไม่ปังยอดหนูไม่ดีครูนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวเลย มันไม่เกี่ยวกับใครมันเกี่ยวที่ใจของคุณเอง สักครู่นะฮะ ค้างไว้ลูก ตัวหนังสือครูค้างแล้วครูไม่แน่ใจว่าอันนี้ค้างไหม